สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับนุ่นนะคะ ในช่องหมูนุ่น Channel นะคะ นี่เสี่ยหมูก็เริ่มแบบเช็ครถอัดฟงอัดฟางแล้วนะทุกคน อันนี้เป็นตัว <coughs> เก่านะคะ คันเก่า นี่ก็เริ่มเอาออกมาเช็คเนาะ เอาเสี่ยหมูหายไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะออกไปข้างนอกกันนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลย เย็นสบาย นี่ เราเป็นแบบสายมูนะคะ ไปไหนเอาไปด้วย ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่าอะไรเล็กๆน้อยๆให้ฟังเนาะ ถ้าใครที่ติดตามนุ่นเหลือสีหมูอยู่แล้วอ่ะ ก็จะรู้ว่าตอนนี้คือนุ่นทำงานนะคะ นุ่นก็จะไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปให้ทุกคนดู ก็นานๆทีก็จะได้ถ่ายนะคะ ก็แบบมันก็จะมีบางคนแบบมาว่าเนาะว่าแบบเรียนมาแต่ นุ่นน่ะเรียนแพทย์แผนไทยมาเนาะทำงานมันต้องทำงานในโรงพยาบาลแต่ว่าได้มาทำงานแฟลตอะไรเงี้ยทำงานไม่ตรงสายนู่นนี่นั่นเนาะ แบบเสี่ยหมูลงคลิปไปอย่างเงี้ยก็มาแบบมาป่วนมาหัวเราะมาอะไรเงี้ย นุ่นไม่ได้ซีเรียสนะคะทุกคนในสถานการณ์แบบเนี้ย ในสถานการณ์ที่แบบโควิดมันระบาดคนอื่นเขาตกงานกันเยอะแยะงานไหนที่นุ่นทำได้นุ่นทำหมดงานไหนที่ทำได้เงินงานไหนเป็นงานแล้ว มันไม่ผิดกฎหมายอะนุ่นทำนะคะ คือ นุ่นก็ไม่ได้แคร์อะไรไม่ได้แคร์ว่าใครจะพูดยังไงเนาะทำงานไม่ตรงสาย เอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เป็นไรค่ะ นุ่นทำนุ่นได้เงิน คนพูดเขาไม่ได้ทำนี่จริงไหม เนาะ มันเป็นงานสบายนะคะเงินเดือนก็โอเค ช่วยแบ่งเบาภาระเสี่ยหมูได้เพราะว่า เรามีภาระที่ต้องดูแลนะคะ งวดรถเอ่ยกินอยู่เอ่ยค่าน้ำค่าไฟเอ่ย คนที่เขามาคอมเมนต์ไม่ดีคนที่เขามาป่วนมาพูดเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาช่วยเราทำงานไม่ได้มาช่วยเราหาเงินเป็นเราสองคนที่หาเงิน ถามว่า ทำไม ไม่ไปทำงานในโรงพยาบาลทำไมไม่ไปทำงานแบบให้มันตรงสายก็คือ นู่นน่ะต้องสอบใบประกอบวิชาชีพนะคะ สอบไม่ผ่านก็ไม่ได้ตอนนี้คือสภามันยังไม่เปิดให้สอบ นุ่นต้องไปสอบที่กรุงเทพนะคะไปสอบที่สภาแล้วสภามันยังไม่เปิดให้สอบไปสมัครงานเราไม่มีใบประกอบเอาเป็นคุณกล้ารักษากับคนที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพไหมอะ จริงไหมจะกล้าให้เขารักษาไหมเขาไม่มีใบประกอบนะ ใช่ไหมคะ ถามว่าสมัครไหมนุ่นไปสมัครมาหลายที่นะคะแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาใบประกอบแล้วก็ ในวงการนี้เนาะเส้นสายเงินต้องถึง ถามว่า สู้ได้ไหม ได้ค่ะ แม่นุ่นพร้อมลุย แต่ว่านุ่นมองว่าทำไมเราต้องเอาเงินตั้งมากมายไปเสียด้วยอะ เหมือนเสียเงินจ้างตัวเองให้อยู่ในตำแหน่งงานนั้นอะ นุ่นเสียดายเงิน ก็ สู้ออกมาทำนะคะ เงินเดือนมันก็เยอะอยู่ ไม่ใช่ว่าเงินเดือนน้อยนะ เงินเดือนก็เยอะอยู่ อยู่ใกล้บ้านด้วย ค่าน้ำมันรถเขาก็ให้ เบี้ยขยันเขาก็ให้นะคะ ก็ขับรถไปกลับไปทำงานจากบ้านกวดก็ไม่กี่กิโลนะคะ แล้วมันก็พอได้ช่วยแบ่งเบาภาระ เสี่ยหมู ถามว่าเสี่ยหมูบังคับไหม บังคับ ต้องไปทำงาน ต้องไปทำงาน ต้องมาช่วยฉันหาเงิน ต้องมาช่วยฉันใช้งวดรถ ไม่ แต่มันเป็นจิตใต้สำนึกของแต่ละคนเนาะ คำว่าครอบครัวทุกคน มันไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งหาเงินงกคนเดียว อันไหนที่นุ่นทำได้ นุ่นมีโอกาส นุ่นทำค่ะ ถึงงานนี้มันบางคนจะบอกว่า มันกระจอกเนาะ มันดูแบบไม่เท่เนาะ มันดูไม่แบบ ไม่สนอะ ก็ทำ ก็สนุกดี มีความสุขดี พี่เจ้าของเขาก็ดูแลดี ไปทำงาน นุ่นก็ไปทำงานได้ประมาณ4วันแล้ว ก็โอเค สนุกดี สะดวกสบายทำงานในห้องแอร์ไม่ต้องตากแดด บางคนทำงานตากแดดหน้าดำ ทำจน กว่าจะได้เงินแต่ละบาท ไม่เลือกงานค่ะ งานไหนได้ก็ทำ งานไหนได้ก็ทำ ดีแล้วที่มีงานให้ทำ คนอื่นเขาตกงานกันเยอะแยะเลย ทำอะไร มีแดงจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน
หุงข้าว
พูดดีๆหน่อย
หุงข้าวมั้ง
พูดดีๆหน่อย
ดีๆหน่อย
กวน หน้าบูดมันตูดลิง เช็คเสร็จยังเนี่ย
ยัง
ห้างเยอะไหม ห้างเยอะไหม
ก็พอได้อยู่
<laughs> ตัวนี้นะคะเป็นขั้นเก่า แมสซี่3ก็ได้อยู่คนวะแต่ทุกคนไม่มีอะไรมาก ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูก็เลยแบบมาจมๆให้ฟังประมาณนี้ อากาศดีค่ะ ฝนตกทุกวัน ชอบท่อมากเลยท่อสวย แค่แดม อันนี้เขาก็เร่งเช็คอยู่นะคะ เพราะว่ามันจะถึงฤดูกาลแล้วนะคะ <laughs> ก็รถเกี่ยวก็ยังไม่ได้เช็คนะคะ เหลือหนึ่งคัน เก็บไว้เกี่ยวข้าวตัวเองแล้วก็รับจ้าง ละแวกแถวๆนี้แหละ ก็ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับ FC ที่อยู่แถวๆบ้านกวดเนาะหรือถ้าใครที่ไม่ได้อยู่บ้านกวดแต่อยากมาส่งแฟลตบ้านกวดก็ไม่ว่ากันนะคะ ยินดีให้บริการ เนาะ แรง หน้าแดงแรงไม่ออก
บ้า
บ้า คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ก็ถ้าใคร ยังไม่กดติดตามนะคะ นุ่นก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ